안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER กับแฟนมีตติ้งที่โตเกียว Day วัน นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโมเมนต์วันแรก แต่ว่าเบมอนเนี่ยจะมีแฟนมีตอีกหนึ่งวันเป็นวันที่สอง รอดูความแตกต่างกันได้ แต่ว่ามาเมาส์มอยกันต่อกับเรื่องของวันแรกกันก่อนนะ Batter Up นั่นเอง อีกหนึ่งเพลงนะครับที่หลายๆคนเนี่ยชอบเบมอนแล้วก็หลงตั้งแต่ Batter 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 Up กันเลยทีเดียว ตอนแรกเวอร์ชันเนี่ยเขาจะมี หก คนนะครับ เพราะว่าอายอนนั้นพักรักษาตัวอยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาแล้วก็เป็นเวอร์ชันแบบ เจ็ด คนแล้ว และในแฟนมีตครั้งนี้เนี่ยก็ได้ขึ้นโชว์ด้วย มันแน่อยู่แล้วนะครับว่าต้องมี Batter Up และก็ทำดีทำถึงทำเกินเรื่องไปมาก Batter Up เวอร์ชันสดๆ บนเวทีคอนเสิร์ตมันเป็นอะไรที่แบบ hype คนดูได้เจ๋งจริงๆ เหมาะกับการเล่นบนคอนมากๆเลยนะครับ และโดยเฉพาะท่อนแรปในตอนนี้คือเป็นตำนาน แตกแตนไปทั่วญี่ปุ่น เรียกได้เลยว่าเป็นแรปที่ชาวญี่ปุ่นเห็นแล้วก็อึ้งเลยว่าโหเด็กญี่ปุ่นสองคนเนี่ยแรปกันได้แบบรัวขนาดนี้เลยเหรอ ไปฝึก skill พูดเร็วขนาดนี้มาจากไหน และที่สำคัญเนี่ยแรปแบบสดๆกับเวอร์ชั่นของคอนเสิร์ตมันยิ่งกว่านั้นไปอีกนะครับ ความปังของ Ruka ที่แรปแบบโคตรจะเท่แล้วก็ส่งให้กับ member ในวงที่คอยแบบว่าร้องเชียร์อยู่นะครับ เหมือนเป็นแรปแล้วก็ประสานกับวงอีกที และก็ส่งต่อมาที่ Asa นะครับ ซึ่ง Asa เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่แบบแรปเร็วพ่นคำแบบว่ารัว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 แต่ว่าเวอร์ชันคอนเสิร์ตนั้นเนี่ยกลับเป็นแรปที่สามารถจะ hype คนดูไปในตัวได้ด้วย โดยเฉพาะท่อนสุดท้ายก่อนที่จะแบบว่า โคตรจะมันเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นแรปที่ดุมากๆ นี่แหละคือ Monster Rap ตีญี่ปุ่นแบบแตกแตนแน่นอนนะครับ แฟนญี่ปุ่นเขาชื่นชมการแรปของเด็กญี่ปุ่นทั้งสองคนใน BABYMONSTER มาแบบเยอะมากๆ นอกจากนั้นนะครับ Pharita เนี่ยก็ยังได้รับคำชมมาด้วยแวะมาที่เด็กไทยกันบ้าง กับการแสดงโชว์นะครับในเพลง To Anyone Mash Up นั่นเอง การรวมเพลงของรุ่นพี่ To Anyone แล้วก็เพลง Like That ซึ่งเป็นเพลงในอัลบั้มของ BABYMONSTER เอง ทั้งสองเพลงนี้ Pharita เนี่ยโดดเด่นนะครับ หลายๆคนบอกว่าน้องแพรกับผมทรงนี้อีกแล้วที่สวยเหมือนเจ้าหญิงมากๆเลย และการโชว์นะครับ To Anyone Mash Up ที่ถึงแม้จะเคยเห็นมาแล้ว แต่นี่เป็นเวอร์ชันที่ Pharita โตขึ้น เจนเวทีมากขึ้น และก็ทำให้เราได้เห็นถึง charisma ของ Pharita ที่เปลี่ยนไปจากเดิมด้วยมันเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ และ Like That เนี่ยก็แตกแตนมาก ท่อนจบ Pharita ก็ทำได้โคตรจะดี สะกดสายตาสุด ร้องสดไปด้วยเต้นไปด้วย และเพลงภาษาอังกฤษเนี่ยเข้าปากเจ้าหญิงแพรมากๆเลยนะครับ ตอนแรกหนีวังมาเดบิวต์และก็มีหนีวังมาญี่ปุ่นนะครับ ครั้งนี้หนีวังมาขึ้นคอนไปอีกหนึ่ง เอาแล้วสิ แฟนญี่ปุ่น แฟนเกาหลี แฟนไทย แฟนอินเตอร์ ชื่นชอบความสามารถของ Pharita กันมากๆเลย ใครที่แบบว่าได้เห็นคลิปนะครับ การแสดงทั้งของ To Anyone Mash Up แล้วก็ Like That จาก BABYMONSTER ของน้องแพรแล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่า เหนือความคาดหมายหรือว่าคิดไว้ว่าจะเป๊ะจะปังขนาดนี้หรือเกินไปมากยังไงคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะครับแต่ที่แน่ๆแฟนๆของ Pharita เนี่ยอึ้งทึ่งในความ visual และความเก่งของ Pharita ที่แบบควบคู่กันมาไม่มีอะไรเนี่ยน้อยไปกว่ากันหรือมากไปกว่ากันเลยซูซีทั้งความเก่งและก็ความสวยนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ BABYMONSTER นะครับแล้วก็แฟนมิทติ้งที่โตเกียววันแรกเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อในวันที่สองของญี่ปุ่นกันนะครับคลิปนี้ต้องไปละกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยสวัสดีครับอันยอง